ฉีดฟิลเลอร์ตำแหน่งต่างๆ แนะนำยี่ห้อไหน รุ่นไหน สวัสดีค่ะ หมอแพนจาก V Square Clinic นะคะ ปัจจุบันฟิลเลอร์ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ แต่ละรุ่นก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ในแต่ละตำแหน่งที่เราฉีดก็ต้องใช้ฟิลเลอร์เนื้อที่แตกต่างกันด้วยค่ะ วันนี้หมอก็จะมาแนะนำกันนะคะว่า ฉีดฟิลเลอร์แต่ละตำแหน่งบนใบหน้า แนะนำยี่ห้อไหน รุ่นไหนดี แล้วยี่ห้อฟิลเลอร์ในแต่ละรุ่นเหมาะกับการแก้ไขปัญหาแบบไหนค่ะ เริ่มที่ตำแหน่งแรกการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา หมอจะขอแบ่งฟิลเลอร์ออกเป็น 2 ชั้นค่ะ ฟิลเลอร์ชนิดแรกใช้ฉีดเพื่อทดแทนการยุบตัวของกระดูก และช่วยพยุงผิวในชั้นลึกค่ะ ยี่ห้อและรุ่นที่หมอแนะนำก็คือ ยี่ห้อแรก Restylane Restylane รุ่นที่หมอแนะนำก็จะมี Restylane Lyft Restylane Defyne และ Restylane Classic ค่ะ ยี่ห้อที่2 Juvederm ก็จะมีรุ่น Juvederm Voluma และ Juvederm Volux ค่ะและอีกยี่ห้อ Belotero หมอแนะนำเป็นรุ่น Volume ค่ะ ส่วนฟิลเลอร์ชนิดที่ 2 จะเป็นฟิลเลอร์เนื้อละเอียด หมอจะใช้ฉีดเก็บร่องใต้ตาบริเวณผิวชั้นบนค่ะ ฟิลเลอร์ที่หมอแนะนำนะคะ ก็จะเป็น Restylane Vitallize Restylane Vital หรือจะเป็น Juvederm Volite หรือ Belotero Soft ก็ได้ค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ฟิลเลอร์ร่องแก้ม เราจะแบ่งปัญหาเป็น 2 แบบนะคะ ถ้าปัญหามันเกิดจากการทรุดตัวลงของกระดูกหน้าแก้ม หรือกระดูกบริเวณร่องแก้ม เราจะใช้ฟิลเลอร์เนื้อแข็งค่ะ ฟิลเลอร์ที่หมอแนะนำก็จะมี Restylane Lyft Juvederm Voluma หรือ Belotero Intense ค่ะ ส่วนปัญหาที่ 2 ถ้าเกิดจากผิวชั้นบนที่แห้งและบางตัวลงนะคะ เราก็จะใช้ฟิลเลอร์เติมเต็มเข้าไปที่บริเวณผิวชั้นตื้นค่ะ ฟิลเลอร์ที่หมอแนะนำก็คือ Restylane Volume Juvederm Volift และ Definite Restore ค่ะ ตำแหน่งที่ 3 ฟิลเลอร์คาง หมอก็จะใช้ฟิลเลอร์ที่มีเนื้อแน่นไม่ฟูนะคะ จะได้ปั้นคางได้สวยๆค่ะ ยี่ห้อที่หมอแนะนำก็คือ Restylane Lyft Juvederm Voluma Juvederm Volux Belotero Intense Definite Core แล้วก็ Fore Max ค่ะ ตำแหน่งที่ 4 ฟิลเลอร์ปากจะมีการขยับบ่อย ฟิลเลอร์ที่ใช้ก็แนะนำว่าเป็นยี่ห้อที่มีความยืดหยุ่นสูง ยี่ห้อที่หมอแนะนำก็คือ ยี่ห้อ Restylane ก็มี Restylane Vitallize ค่ะ ฉีดเก็บไม่ให้ปากแห้งนะคะ หรือว่าจะเป็น Restylane Kysse ตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับฉีดปากเลยค่ะ ส่วนยี่ห้อ Juvederm ก็จะมี Juvederm Volift Juvederm Voluma และ Juvederm Ultra Plus XC ค่ะ และสุดท้าย Belotero หมอจะแนะนำ Belotero Volume ค่ะ ตำแหน่งที่ 5 ฟิลเลอร์ขมับ เรามักจะใช้ฟิลเลอร์ที่อยู่ได้นานที่สุดค่ะ ยี่ห้อที่เรามักจะใช้ก็จะเป็น Juvederm Volux Juvederm Voluma หรือ Juvederm Ultra Plus XC ค่ะ ส่วนยี่ห้ออื่นก็จะมี Restylane Volume สำหรับผิวที่บางมากๆนะคะ แล้วก็จะมี Fore Max ได้ค่ะ ตำแหน่งที่ 6 ฟิลเลอร์แก้มตอบนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ผิวบางและมีไขมันน้อยค่ะ ยาที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเลือกตัวที่กลืนกับผิวได้ดีนะคะ หมอแนะนำเป็น Restylane Volume หรือว่า Juvederm Volift ก็ได้ค่ะ ตำแหน่งที่ 7 ฟิลเลอร์หน้าผาก จุดนี้จะต้องใช้ฟิลเลอร์ที่มีเนื้อละเอียดมากๆนะคะ เวลาฉีดแล้วเนี่ยจะได้สวยธรรมชาติไม่เป็นก้อนค่ะ ซึ่งยี่ห้อที่หมอแนะนำนะคะ ก็จะเป็น Restylane Vital และ Juvederm Volbella ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ละจุดบนใบหน้าเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันค่ะ หมอเลยต้องเลือกยี่ห้อและรุ่นของฟิลเลอร์ให้เหมาะกับตำแหน่งที่จะฉีด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติและปลอดภัยที่สุดค่ะ นอกจากการเลือกใช้ฟิลเลอร์แต่ละยี่ห้อแล้ว เทคนิคของแพทย์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะคะ ควรเลือกฉีดกับแพทย์ที่มีประสบการณ์ และเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic กันด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาถามหมอได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากปรึกษาหมอก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ หมอตอบเองค่ะ